วันนี้ เล่นตัวซะด้วย
โอ้ โอ้ผมกลับมาแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวนะอุ้ม อุ้มอุ้มผัวมาอุ้มผัวคุณมาอุ้มเฮ้ยได้ยินกูไหมเนี่ยอุ้ม อุ้มผัวมาอุ้มผัวคุณมา
คุณอยู่ไหนเนี่ย
รักอยู่ไหนครับ เอาไงดีวะ ตู่
โอ้ คุณอยู่ไหนเนี่ย
คุณ กลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่ นี่ ผมโทรหาคุณตั้งหลายสายทำไมคุณไม่รับ
ฉัน
เนี่ยแล้วแม่ของคุณอ่ะแม่คุณอะอยู่กับหมอ
แม่ฉันอยู่กับหมอเหรอ
ผมว่าก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่คุณอ่ะควรไปดูแม่คุณนะ
งั้นคุณรอฉันแป๊บนึงนะฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะ
เออคุณ ผมไม่ได้ไปกับคุณนะผมต้องทำงานอ่ะ
แต่นั่นแม่ของฉันนะ
ผมต้องทำงานนี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ นี่ ผมบอกกี่พันครั้งแล้วเนี่ยว่าเสื้อผ้าเนี่ยใส่แล้วให้ใส่ตะกร้า โอ้โห พูดกี่รอบก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยโตป่านนี้ละ ปวดหัวจริงเลย
ฉันแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ ขอให้คุณตั้งใจทำงานมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
บ่นอะไรนักหนา
ที่รักค่ะ
โอ้ยคุณทำไมปล่อยให้ผมรอนานขนาดนี้เนี่ย แล้ว วันนี้คุณสวยเหมือนเดิมเลยนะ
แน่นอนสิคะ ถ้าฉันไม่สวยอ่ะ คุณก็ไม่รักฉันนะสิ
รักอยู่แล้ว ผมขอไปอาบน้ำแป๊บนึงนะ จะได้หอมหอม
รีบไปรีบมานะคะ
ตาม เฮ้ย พูดทำไมตาม
สินสอด เข้าไม่ได้
ตาม ตาม
เฮียผี
ตาม ตาม
อะไรของคุณเนี่ย
คุณบอกฉันมาตรงๆสิคุณจะให้ฉันออกไปข้างนอกทำไมเนี่ย
นายเป็นใครเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ไง
ในนี้มืดจังเลยนะครับ
ก็ฉันโทรหาแม่แล้วแม่บอกว่าแม่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลแม่ฉันแค่ไปรับยา
แล้วผมพูดผิดตรงไหนอ่ะ ผมไม่ได้บอกที่ไหนว่าแม่คุณเข้าโรงพยาบาลผมแค่บอกว่าแม่คุณอยู่กับหมอหมอกับเภสัช ก็คือคนเดียวกันหรือเปล่า
แล้วหมอกับเภสัชจะเหมือนกันได้ไงอะร้านยากับโรงพยาบาลเนี่ยนะ
แล้วคุณอ่ะ คุณเป็นใครอ่ะ แหม นี่คุณมาแอบแซบกับผัวชาวบ้านเขาใช่ไหมเล่า
ดูจากสภาพของนายเนี่ยก็คงไม่ต่างจากฉันหรอกนะ ก็คงมาแอบแซบกับเมียชาวบ้านเขาเหมือนกัน
อืม แต่ในนี้มืดจังเลยนะครับ
จะเสียงดังทำไมเดี๋ยวข้างนอกเขาได้ยิน
ผมผิดอะไรเนี่ยก็ที่ผ่านมาคุณก็รู้เลยว่าถ้าแม่คุณป่วยมาคุณก็จะไปอยู่กับแม่คุณแม่คุณจะได้สบายใจ
ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ
ฉันทนไม่ไหวอะไรฮะ ผมหวังดีกับคุณนะที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องของครอบครัวเราทั้งหมดเลยนะ คุณก็รู้เลยถ้าแม่คุณป่วยมาคุณไปเฝ้าแม่คุณอ่ะแม่คุณจะได้มีกำลังใจแล้วจะได้หายเร็วๆไงผมพูดผิดตรงไหนเนี่ยฮะ
คุณคิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดคุณนั่นหรอ
มานี่เลยนะมาเคลียร์ผมให้รู้เรื่องก่อนเลย
คุณบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าคุณจะโกหกฉันทำไมอ่ะ
ในนี้มืดจังเลยนะครับ
เออ รู้แล้วพูดนั่นแหละ หยุดพูดเลย เข้าไปแล้ว ไปแล้วแล้ว
นี่อุ้ม ผมไม่อยากมีปัญหาอะไรกับคุณเลยเข้าใจไหม ฟังผมอธิบายก่อนนะ
ฉันไม่อยากฟังคุณอธิบายอะไรอีกเข้าใจไหม
เอ้ยคุณใจเย็นสิ นี่คุณ ฟังผมอธิบายก่อนสิ
ได้ คุณอยากจะอธิบายอะไรอธิบายมาสิอธิบายมาเลย
คือผมจะบอกให้นะอุ้ม เธอเลิกงี่เง่าสักทีได้ไหมผมเบื่อแล้วเนี่ย
นี่คุณว่าฉันงี่เง่าเหรอ
เออ
หน้อย
โอ๊ยเดี๋ยวอย่าอย่าอย่า
คุณ คุณมาได้ไงอะ
ไอหมอนี่ใคร
คือ
อ๋อ ที่ปิดบังฉันก็เพราะเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ หน่อยมึง
นั่น
เดี๋ยวนี้ใคร เดี๋ยวนี้ใคร
คือ คุณนอกใจเขาเขาก็นอกใจคุณได้เหมือนกันนั่นแหละพวกคุณนี่เป็นคู่รักยังไงคะทำไมถึงไม่มีความซื่อสัตย์ต่อกันเลย
นี่ ฉันจะบอกให้นะฉันไม่เคยเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ใช่ไหม
ใช่ ฮะ
หมายความว่าไง
ก็เพราะว่าพวกฉันสองคนมีความสัมพันธ์แบบเปิดกว้าง แล้ววันนี้ที่พวกเราสองคนทะเลาะกันก็เพราะว่าเขาลืมว่าวันนี้เป็นคิวของฉันไง
อะไรคิวของฉันต่างหากไม่ใช่คิวของคุณ
เออเดี๋ยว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 เมื่อกี้คุณว่าไงนะความสัมพันธ์แบบเปิดกว้าง นี่สรุปแล้วผมงงไปหมดแล้วนี่พวกคุณคบกันความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่เนี่ย
ก็ ความสัมพันธ์เปิดกว้างไงเปิดกว้างอ่ะ
พวกคุณมันบ้า มีใครที่ไหนเขาทำความสัมพันธ์แบบนี้กันบ้างคะ
โอ๊ยพวกเธอสองคนออกมาจากบ้านฉันได้แล้วไป ไปเร็ว
เออไปเถอะบ้าจริงๆด้วยเว้ย
ฉันไม่รู้จริงๆอ่ะ ว่าทำไมพวกเราถึงต้องทำเรื่องแบบนี้ด้วย ทำไมเราถึงต้องดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ของเรา ฉันไม่อยากทำแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ
เอ่อ อุ้ม ผมขอโทษนะ คือ มันไม่ใช่แค่คนคนเดียวที่รู้สึกผิดอะ ผมก็รู้สึกผิดเหมือนกัน ว่า ทำไมเราต้องทำแบบนี้ด้วย
ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้อีกแล้ว
อืม เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ ผมสัญญาว่า ผมจะรักแค่คุณคนเดียว
ฉันก็สัญญา ว่าฉันจะไม่มีความสัมพันธ์แบบเปิดกว้างอีก
ผมก็เหมือนกัน ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณ